จ้า
หนูส่งไปให้เขานั่นแค่สี่ชุดแค่นั้น เขาถืกนำหนู บางคนก็บอกว่าส่งมาแล้วมันบ่เข้ากับเลขเขา เขาบ่มัก แล้วถ้าพี่เบลมีไลน์ก็แอดไลน์เข้ามาหาหนูก็ได้ เดี๋ยวหนูสิส่งให้ หนูอยากแบ่งปันเนาะจ้ะ
ถูกมาจักงวดแล้วจ้า สามงวดแล้วติ
โอ้ย หนูสิบอก ขนคิงลุก คนที่ละขนหัวลุกกัน
เอ้า คือเป็นซั่น
หนูหัดเฮ็ดนำเพิ่นมาเนาะ หนูเว้าตรงๆ นี่ล่ะ หนูอ่านภาษาไทยบ่เป็น หนูอ่านบ่เป็น หนูไลน์ซื่อๆ หนูอัดข้อความไป บัดทีนี้เขาถืกสามโต เขายังจ่ายหนูบ่เบิดอยู่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ยังจ่ายเงินบ่ทันหมดเลย เจ้ามือ
หนูถืกอันที่ว่า 583 เนาะ หนูพิมพ์ไป หนูซื้อ 483 583 แล้วก็มีสามโตนี่ล่ะ อันเลขสามโต อันนี้ซุมสองโตหนูก็ตัดซื้อ
จ้า
บัดทีนี้เพิ่นจ่ายหนูมาบ่เบิด ยังเหลืออยู่ประมาณ 8,000 นี่ล่ะจ้ะ
เอ้า ถืกจักบาทจ้ะ เขาคือจ่ายบ่ทันหมดอยู่แต่งวดก่อน
หนูซื้อในเว็บ
อ๋อ เอา เขาเว็บนี่คือสิจ่ายบ่ตรงแท้
หนูก็บ่ฮู้ แต่ว่าอัน มันมีคนบอกหนูหลายอยู่ว่าอย่าไปเชื่อเด้อ บัดทีนี้ก็สิว่าบ่ มันอั้น แต่ว่าหนูนั่นเลขออกปุ๊บหนูก็สิแบบว่าซื้อไปเลยจังซี้นะ มื้อสองมื้อหนูเฮ็ดแล้วหนูก็สิซื้อไปเลยจังซี้ มันสิมีเข้าเด้อ หนูสิบอก มันสิมีเข้า ถ้ามันหลุด มันสิหลุดอยู่งวดหนึ่ง แล้วมันสิเข้ายาวเลย ตั้งแต่จักปีล่ะ ตั้งแต่ปี 61 จนฮอดปีนี่ล่ะ
จ้า
อันเลขหนูเฮ็ดนี่คือเขา หนูส่งไปให้เขาแค่สี่โตแค่นั้น บ่หลาย แต่ว่าผู้เขาเอาไปซื้อเขาบอกว่าเขาบ่ได้ซื้อ เขาบอกว่าลืมซื้อ บ่มักจังซี้นะ แต่ว่าหม่องแม่เลขหนูซื้อนำเขาก็บอกเนาะว่าเพิ่นถืกอยู่ เอ้ย หนูก็เลยว่าหนูบ่ได้เอาเงินดอก แต่หนูอยากแบ่งปัน เพราะว่าแฟนหนูน่ะบ่มักคนเล่นหวยเนาะ หนูบอกตรงๆ เพราะว่าแม่เพิ่นนั่นเคยเล่นแล้วเอานาไปจำ เอาหยังไปจำ เพิ่นเลยบ่มักเนาะจ้ะ
จ้า
แต่ว่าหมายถึงว่าหนูอยากแบ่งปันเนาะ มันเข้า จ้า ทุกงวด บางเทื่อหนูเห็นไผหนูก็บอก บางเทื่อเขาเลยสิว่าหนูเป็นบ้าเนาะ เพราะว่าเว้าซื่อๆ หนูเป็นคนลาวนะ หนูขึ้นมาอยู่ไทยแล้วหนูได้แฟนอยู่พี้เนาะจ้ะ
จ้า
บัดทีนี้หนูก็ซื้ออยู่น้อยๆ ซื้อในเว็บจังซี้ หนูก็ถืกสามโต บางหันหนูก็ถืก บางหันหนูก็จับอัน 372 แล้วก็ 352 ซุยไป แต่ว่าสองโตนั่นถืกอยู่จ้ะ
จ้า
หนูก็เลยว่า งวดก่อนหนูก็เอาเบอร์อยู่ได้ หนูว่าสิโทรไปบอกนะจ๊ะ หนูก็เลย หนูว่าหนูติดตาม หนูกดไลค์ให้พี่ตลอดอยู่ หนูก็เลยเห็นพี่เอาเบอร์ลงมื้อนี้ หนูก็เลยแคปไป หนูก็มาโทรนะจ๊ะ
จ้า เอา งวดนี้เฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่จ้า ขอตัวเลขเลยได้บ่
งวดนี้หนูก็เฮ็ดแล้วแล้ว แต่ว่าเลขมันสิเป็นจั่งซี้เด้ ที่มันสิเข้าแบบว่า เข้าที่หนูหัดเฮ็ดนำเขานี่เข้าทุกอัน แต่ว่ามันสิมีเลข หนูบ่ฮู้ว่าเลขเด่นเลขบ่เด่น แต่ว่ามันสิเฮ็ดได้อยู่สองโต แล้วหนูก็สิจับโยงคือกัน มันก็ถืกหั้นนะจ๊ะ หนูจับหลายงวดแล้ว หนูก็บ่ซื้อ หนูก็บ่บอกคนว่ามันบ่ถืก
ค่ะ
แต่เลขมันออกหนูก็เสียดายอะ
งวดนี้ถืกบ่นี่จ้า ซื้อถืกบ่งวดนี้
หนูก็ถืก ถืกอัน หนูซื้อทะเบียนรถ 3883 ทะเบียนรถหนูหั้น 9339 หนูก็เลยว่า ฝันเห็นบ้านเก่า อ้ายก็ว่า หนูก็ไปซื้อ 8338 แล้วหนูก็ซื้อ 332 หนูบ่กลับเลยแหละ ก็ที่เดียวที่ได้หนูสิส่งให้เบิ่งเลย อันที่หนูซื้อน่ะ แต่ว่าหนูซื้อบ่หลาย หนูเล่นบ่หลาย
ค่ะ
แต่ว่าหนูถืกทุกงวด เขาจนว่าหนูน่ะเอาเลขมาแต่ไส แต่ว่าหนูบอกคน คนก็
บ่เชื่อ
คนก็สิว่าหนูเป็นบ้าไปนะ
เขาก็สิว่าผีบ้าถืกเลขทุกงวดจั่งซี้บ่ เขาว่า
เอ้า แฟนหนูก็ยังเว้าว่า ผีบ้าถืกเลขอีกแล้วบ่ มันบอกว่าหนูดีใจแฮงเนาะ หนูถืก หนูได้ 15 บาทอะ หนูก็ไล่ไปซื้ออีก หนูก็ได้ 10 บาท รวมหมดหนูได้บ่พอ 50 หนูก็ดีใจ มันถืกเป็นพันเป็นร้อยนำเขาอะ
อ๋อ เฮาเล่นบ่หลาย เฮาซื้อส่ำนี้ล่ะจ้า เนาะ
จ้า หนูซื้อแบบส่ำแบบว่าวัยรุ่น หนูก็ ถ้าว่าเขาว่าให้เลขแม่นคู่งวด คือบ่รวย
จ้า แม่นอยู่ เพิ่นจะมีคนคอมเมนต์แบบนี้อยู่แล้ว เฮาก็ต้องเว้าแจ้งก่อน
แต่ว่าหนูถืกทุกงวดอีหลีเด้ บ่เชื่อ ถ้ามีไลน์หนูสิส่งแบบรายละเอียดที่ว่าหนูส่งไปให้เขาแค่สี่ชุดแค่นั้น ตั้งแต่ปี 61 มาพุ้น
จ้า เดี๋ยวจะแอดไลน์ไปดอกเด้อ เพื่อได้ส่งไอ้เลข ส่งไอ้อิหยังมาให้เบิ่งเนาะ
จ้า หนูก็จั่งว่าหนูอยากแบ่งปัน หนูเห็นอันที่ว่าอิหยัง อันพี่ออรับหลอกรับแด้ หนูก็กดเบิ่งพี่ตลอดเด้
จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอา
หนูก็กดไลค์ให้ตลอด แต่ว่าเพียงแต่ว่าหนูอ่านบ่เป็นแค่นั้นล่ะ แต่ว่าเลขมันสิมีหลุด แต่ว่าหนูเนื้อเว้าดังไปแล้ว หนูก็ย้านมันหลุด แต่ว่ามันก็สิมีเข้ามีหลุดนะ งวดสามตัวหนูคันคันปากอยากบอกคนน่ะ
<laughs>
เห็นไผหนูก็บอก ไผก็คือสิว่าหนูเป็นบ้า แต่ว่าเลขมันเข้าแฮง
เอาเริ่มงวดนี้เลยบ่ ตัวเลขงวดนี้เลยเนาะ บอกเลยจ้า เดี๋ยวพี่จะจดตามเลย
จ้า เดี๋ยวหนูจะเอาสมุดก่อน
จะให้ใส่ชื่อว่าจังใดนี่ค่ะ ให้ใส่ชื่อนามแฝงว่าจังใดเนาะ สาวหยังดี
ใส่ชื่อว่าสาวน้อยปากเซก็ได้จ้ะ
สาวน้อยปากเซ
จ้า
สาวน้อยปากเซนะคะ บ่แม่นสาวน้อยร้อยล้านเด้อ สาวน้อยปากเซอันนี้
สาวน้อยปากเซจ้า เพราะว่าหนูบ่ได้อยากดังดอก แต่ว่าหนูอยากให้นะ มันเลขเข้า หนูแบบว่าคือเห็นคนมักเล่นจังซี้นะ
จ้า
ผู้คนมีทุนหลาย ก็คือว่าล่ะ มักไผมักมันเนาะ
จ้า เอา ว่าเป็นหยัง แล้วเฮาก็ถืกทุกงวดอีหลี แต่ว่าเฮาซื้อบ่หลาย ซื้อ 50 บาท
แม่นค่ะ ซื้อทุกงวด งวดก่อนน่ะมีหลายสามตัว
จ้า
10 บาท ก็มาไปซื้อนำเขาอีก
ก็คุณผู้ชมบางท่านก็ว่าถืกทุกงวดบ่รวยแล้วบ่ นี่ล่ะค่ะ ถืกทุกงวด แต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อหลายค่ะคุณผู้ชมเนาะ
มันเด่นมาเนาะ สาม เอา 1 2 3 ก็ได้ ที่เอาไปเป็นแบบ คือพี่ว่าตัวเด่นจังซี้นะ
เลขเด่นคือ 1 คือ 2 คือ 3
จ้า แล้วก็ข้างเทิงก็มา มี 6 มี 5
จับคู่เลยแม่นบ่นี่จ้า
จ้า ก็เอาไปแล้วก็ ถ้าพี่เบลอันนี้ก็จับด้วยกัน แต่ว่าถ้าหนูจับคู่เองให้เนาะ หนูสิจับจังซี่ หนูสิจับ 5 2
52
จ้า 5 3
53
จ้า แล้วก็มา 6 2
62
จ้า แล้วก็ 6 3 จ้า
63
ค่ะ ละถ้าจับสามตัวเนาะ
จ้า
หนูจะเอา 3 มาใส่ พี่เบลเอา 3 เอา 3 ในตัวเด่นตัวนั้นน่ะ ที่ว่า 1 2 3 พี่เอามาใส่ข้างหน้านั่นก็ได้
เป็นหลักร้อยนำเลยบ่
จ้ะ
แสดงว่าเลขเด่น เด่นบนมี 1 มี 2 มี 3 ตัวประ
มันมาเลยเบิดจ้ะ มันมาแบบว่า มาทั้งบนทั้งล่างเลย
แล้วบัดนี้ตัวประกบคือ 6 กับ 5 ถูกแม่นบ่ ตัวประกบ
จ้ะ
จ้า
ประกบ 6 กับ 5
อันนี้คือในส่วนของบนเนาะ
ส่วนข้างบน แต่ว่าตัดเป็นสองตัวล่างก็ได้จ้ะ
ล่างบ่ได้แยกให้แม่นบ่ ล่างบ่มีให้เล่นนำกันเลยบ่จ้า หรือว่าจังใดนี่
ใช่จ้ะ มันมานำกันค่ะ
อ๋อ ให้เล่นบนล่างเลยแม่นบ่นี่จ้า
จ้า บางเทื่อหนูสิเน้นแบบ หนูสิเน้นแบบว่าบน 20 ล่าง 10 บาท คือบางหันหนูก็เน้นแบบว่า บน 20 ล่าง 10 บาทจังซี้นะจ๊ะ
จ้า
นี่เฮาสิเน้นแบบตัวเฮามัก แต่ส่วนมากมันสิมาบนหลายกว่า
บ่นี่
แต่ว่าถ้ามันหลุดนะ มันหลุดแล้วมันก็สิเข้าต่อเนื่องเลยนะจ๊ะ
จ้า
ถ้าผู้ใดติดตามหนูนะ มันสิเข้าตลอด
เอา บาดนี้มีตัวที่ชอบที่สุดบ่นี่จ้ะ วงกลมขีดเส้นใต้แดงๆ ในบาดนี้
หนูมักกันบ่จ้ะ
จ้า แม่น ตัวที่มัก
ถ้าหนูมักเนาะ พี่เบลเอา 23 จับโยงใส่กันก็ได้ เพราะว่ามันมานำกัน อย่างมันมานำกันนะจ๊ะ อีกคู่หนึ่ง
เอาอีกคู่หนึ่งเนาะ 23 เพิ่มมา
หนูสิมักตัวนี้ เพราะว่ามันสิมักมานำกัน งวดก่อนก็มา งวดก่อนก็มา 234
จ้า
จ้ะ ข้างบนหนูได้ 78 บางงวดก่อนน่ะ หนูชอบเนาะ หนูชอบ 252
52
จ้ะ แล้วก็หนูน่ะมักเบิดเลยสี่ชุด จักหนูสิมักตัวไหน มันสามารถมาได้เบิดนะจ๊ะ
เอาที่เฮาชอบซื่อๆ ชอบ 52 นี่แหละเนาะ
ที่แบบชอบที่สิเน้นให้บ่
แม่น
จ้ะ เอา 52 แล้วก็ 23 เนาะ
จ้า
จ้ะ แล้วก็ 13 อะ
เอามี 13 นำบ่
มัน พอเลขมันมา 1 2 3 นะ มันสิไปจังซี่นะจ๊ะ
เอาเป็นมีหกชุดเนาะ สรุปแล้ว มี 52 53 62 63 แล้วก็มี 23 13
จ้า
ส่วนเลขหลักร้อยก็ให้เป็น 3 เนาะ หลักร้อย
เอาหลักร้อยหนูให้เป็น 3 บัดทีนี้หนูสิบอกว่า นี่หนูจับสองตัวไว้เนาะ 23 มีสองตัวนี่ แล้วก็ 13 สามตัวหนูจับเลข 3 ใส่ หนูสิจับแบบ 352
ค่ะ
353
จ้า
362
จ้า
363 จ้ะ
จ้า
จ้ะ นี่ล่ะ หนูจะ
ตามนี้
หนูจะมักเล่นจังซี่ แต่ว่าอีหลีนั่น อีหลีนั่นแค่สี่ชุด แต่ว่าหนูนั่นสิเล่นไปทางข้างจังซี่เนาะจ้ะ
เดี๋ยว นี่ก็ได้แล้วเด้อ สำหรับตัวเลขของสาวน้อยปากเซนะคะ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายจะมาฟันให้หน่อยชุดก็นี่เนาะ ฟัน
จ้ะ เดี๋ยวหนูสิเอาให้แบบ หนูบ่กล้าการันตีว่าฟันธงให้เอาไปลองลุ้นเบิ่งก็ได้ อย่าฟ้าวซื้อก็ได้ ไปฟังเบิ่งนะจ๊ะ
ให้เบิ่งแนมไปก่อนก็ได้เนาะ งวด